ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทางนั้น
ไปไหนนายที่ไหนติดไหนกล้วยมาเลยอ่ะ
ฮะ
ไปไหนนายที่ไหนพวกติดไหนกล้วยมาดูมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่น้องหนักพัทลุงเป็นผู้สร้างตัว เอามาเดี๋ยวดูสายไฟก่อน เลย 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 บอลมาเลยมาเลย ไป ไปไป หน้าก่อน เออเอามา ไปไป ไป ไอ้หมวก ไป โอเคไป
แม่มวกติดไหนกล้วยมา
ไม่ไม่ไม่ติดไปเลยไปเลยปลดแล้ว
ตู้ไหนกล้วยเดินล่างดู
ไปเลยไปเลย
แม่ที่ไว้เดินล่างดู
เดี๋ยวเลยให้ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องตีเดินล่างนะ
เออไปได้
ติดมาเลยดิ
ไปเลย ไม่ติดไปเลย
บอลไม้
ปอนปอนไปเลย
บอลไหนนะ
แมนไปได้ เดี๋ยวไม่ปอนไม่ปอนเจนหนึ่ง ติดเจนหนึ่งแล้ว รถก่อน
เล่นหลาบอล
ปอนเวลามันติดได้ยังไงเราสามเส้นเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
อ่าไหน เรียบร้อย ใส่ไฟกาดไหม
เร็วขึ้นหนึ่งยิงมั้ย เดี๋ยวนะมา
วันหลังปรับวัวไอเตียเลยอัน ว่าปรับวัวไอเตียเลยมันแล่มแรง ตัวไรกว่า <laughs> ปรับวัวไอเตียเลย
ถามเลยเลย
เออ ปรับหัวไอเตียได้แล้ว เออ วันนี้จะต้อยเอาเมียมาด้วยนะอยู่ในรถ
โอ้โหเนี่ยน้องเก้ากู
ได้อ่ะว้า ว้า อี
น้องเออ
อี
น้องกู
น้อง เนี่ย ไปไป เออ เออ เออ
เอ๊ะเล่นกันด้วยเลยอ่ะ
เล่นหน่วยแล้วรู้ได้แล้ว
ยิบที่สนามยิบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิบไปเออเอา
เออ ดูไอ้น้องดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดลมรักจดดิ วันนี้เป็นหินนะครับน่าจะเป็นหินมั้ง ดูก่อน
มาเลยมาดิดิ
วันนี้เป็นหินนะครับ
ได้แล้วนะมึง
ล่อแล้วนะเราอะเรื่องราวเต้น ลงมาเรื่องอีกแล้วครับดูสภาพ
น้ำได้ไปเลยตาลูกไปได้ไปหยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
บอกว่าหยุดนะ
ฮะ
แต่ตาหน้าตานู้ตาตึงไงกว่าหยุด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลยไง เอา เอา ยก ยกยก เออ ไปเดินหน้าไป เฮ้ยเดินหน้าไป ยกอีก โอเค มาตบตายมา หักมา เออ โอเคได้แล้วได้แล้ว เยี่ยเรียกว่ามั่นใจ อือ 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 ไป โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้อยดับเครื่องแล้วครับตอนนี้ สงสัยกลัวน้ำมันหมดครับเลยดับเครื่องครับ สงสัยจะนอนนี่มั้ง นั่นดับเครื่องซะแล้ว อยากนอนนี่เออ
ใกล้ตอนนี้
เดินอะไรอยากนอนนี่เออให้จับเครื่องแล้ว
น้อง น้องนอนไหมนะ
พี่การนอน
อ๋อ
พี่การว่ารอดเยอะ
มึงว่าไงนะ
ว้าวเลยแล้วรอดผมหรือแล้วไม่
จอจอในเมืองใต้ดักวัน
อ่ะ อืมผมใต้ไปไล่กิ๊บรถเต้น <laughs> เดี๋ยวกี้รีวิวแล้ว เดี๋ยวดูภายในวันนี้ นี่ครับภายในเสียต้อย นี่คันเร่ง นี่เบรก เดี๋ยววันนี้มาดูภายในกันครับ นี่เสียต้อยก็เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูครับว่า ถ้าผมขับเนี่ย มือเนี่ยเราจับได้เต็มไหมรู้สึกว่าเต็มมือเลยเว้ย นี่รถดำใหม่ผมอุ้ยไม่ใช่ยอก <laughs> อ่าเดี๋ยวถ้าผมซื้อหกล้อเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนช่องเป็นน้องน้องต้นน้ำหกล้อพัทลุงเลยครับ แต่ยังไม่สร้างครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังสร้าง เอารุ่นเดียวแต่ต้อยแต่ว่า ของผมจะแต่งแบบสไตล์อืมสไตล์หล่อๆเลยครับ นี่ผมจะซื้อหัวเกียร์แบบสี แบบสวยๆหน่อย อันนี้ม่วงเกินเอาแบบลายๆเดี๋ยวผมจะหามาให้ นี่ฮีโน่ใครอยากนั่งกับผมมาได้เลยครับ ตอนนี้นั่งได้ทั้งหมดน่าจะสามคนนะเบาะกลาง เบาะซ้ายยังว่างครับโอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะนำคลิปอะไรมารับชมอีก สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวก่อนสวัสดีครับ